ติดเหลืองลองติดเหลืองนะคลิปอะ นานๆเจอคนไทย
ใช่แล้วเรา
ชื่อคลิปอันนี้ก็ได้นานๆเจอคนลามก
<laughs>
ชื่อโอ๊ตครับ
อ๋อชื่อโอ๊ตแต่คนนึงก็ชื่อพี่ฟิว
เป็นเป็นเป็น เอฟ ซี ประยุทธ์
อืมเราก็ว่าไปพี่ ตาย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 
รอ ยิงถ้าแบบอยากได้ห้าพันไงยังไม่ได้ทีไง
อืม
น่าน่าจะไม่ได้แล้วเนาะน่าจะไม่ได้แล้ว
อืมไม่ได้แล้ว ผมจะโกหกทำไมล่ะ
เคน เคนความจริงชอบผู้หญิงชอบผู้ชายนี่
ครับผู้หญิงครับ
โอเคโอเคสบายใจหน่อย
อืมไม่ชอบผู้ชายอ่ะ
วาดละแวง นี่แก๊งนี้ชอบผู้ชายหมดเลย
ตายตายแล้ว
พลาดแล้วเนี่ยพลาดแล้ว
แก๊งเหลืองเหรอ
ไม่เป็นไร
พลาดแล้วเนี่ยมา Discord เลย
นี่แต่รูปโปรไฟล์พี่ไม่เห็นเป็นผู้ชายนะ
โอ้ย เออใช่ชอบผู้หญิงครับชอบผู้หญิง
เออ <laughs>
แทงหญิงครับแทงหญิง
คัดคัดคัดออกคัดออก
คัดออกคัดออก
คัดออกอากาศ
ตีตี
ยังอุตส่าห์ทำเอฟเฟกต์
อากาศก็ร้อนร้อนห้าพันก็ไม่ได้สักที
ไอฟิวก็กรุงกรุงเทพเหมือนกัน
อะไร อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียนไปเรียน
อ๋อไปเรียน
เออไปเรียน ไม่น่าจะไม่น่าจะได้เรียนอะไปตีอะไรมากกว่าอะไรพวกเนี้ย
<laughs> ตีอะไรตีหม้อ
ชอบไปตี
อย่าพูดความจริงสิ
ไม่ตีกลอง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 
ตีกลองอ๋อ
ไอคนเนี้ย
ไม่น่าใช่คนดีใช่ไหมพี่
ตอบสอง
อืม
ไอ้ยคนดีคนดีทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสไนมีนะข้างบน
คนดีใช่ไหมดีไม่ห่างเหินนะ
<laughs> แมวแมวแมวไม่ได้ติดเหลืองติดเหลือง
ไม่ตีพูดได้อยู่แล้ว
ติดเหลือง ไม่ได้ไม่ได้คลิปมันต้องดีไงต้องเป็นคนดี
อ๋อ
ขอเย็ดหน่อยครับ
อืม
เชย
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเจอผู้หญิงอย่างนี้เลยนะ
อืมได้จะเจอหรือผมยังไม่เคยเจอเลยไหนชั้นในอยู่ไหนอ่ะ
ก็ตีห้าหัวรุ่งอะไรประมาณนี้
โอ้โห
มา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 พูดเล่นพูดเล่น
เปิดลุงกันอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดีดเหรอ
ถ้าเล่น ถ้าเล่นถ้าเล่นถึงตอนนั้นก็น่าจะมีแต่กายหยาบอะ
ตีห้าเนี่ย
วิญญาณไม่มีแล้ว
ผมเคย
แต่
พี่มาเจอผมในพี่โชคร้ายแล้ว
อืมเนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าจะลบเกมแล้วนี่
เดี๋ยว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 
พูดเล่น
การเงินพี่ก็ว่าไปอ่ะโอ้โห ไม่ใช
เอ่อตีหลีเมเจอร์อะรู้จักป่ะ
โอ้โห
นัดเจหรือเปล่าเนี่ย
อืม พี่เราเราเราลงนี่ดีกว่า ปะ ปะ
อ่ะ
ไปไป
อืม
Hello, motherfucker.
โอ้ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งตีตีเต็มเต็ม
ตีตีหนึ่งฟิว เจ็บหนักเจ็บหนักเออ
งัดไปพอดีเลยยังยังไม่หมดยังไม่หมด
ตายไหมตายหมดไหม เออยัดไปยัดไปฟิว
ใจเย็น
สวย
สวย
หมดไหมหมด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 
อืมเก็บสาม
เข้าข้างในพี่เข้าข้างใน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 
เออ
ชุบอ่ะ
เข้าในดีกว่าเข้าในดีกว่า
ข้างในข้างในข้างใน
ไอ้เหี้ยมันมาจากไหนกันวะ
เฮียปาระเบิดพอดีเลย <laughs> เออผมได้คิวหนึ่งเว้ยผมได้คิวหนึ่งเว้ย
แจ็คพอตแตก ไอ้เหี้ย
อืม
สวยสวยแล้วสวยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเสียงตีนหรือเปล่าเสียงตีนหรือเปล่า
ปาระเบิดแจ็คพอตพอดีเลยเฮีย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวผมวิ่งไปข้างในก่อน
ฟิว อนุภาพร้อยนัดแล้วมึงก็ไม่ชุบกูนะฟิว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 
ไหนมึงอยู่ไหนอ่ะเชียร์
ข้างหลังพี่
แบบยิงยิงเสร็จก็จะรูดของต่อเลยใช่ไหม
<laughs> กะปล่อยแล้วเนี่ย
เห็น
เพื่อนปล่อยก่อน
กะ
เห็น
ไม่เป็นไร
ฟาร์มเลยเนี่ย
ด้วย
เพื่อนเราที่หลังได้ฮะ
กลายกลายกลายเป็นคนที่ไม่อยู่ในสายตา
ของมาก่อน ของมาก่อนเพื่อนไว้หลัง
เออเสียงตีนเสียงตีน
หน้าพี่ หน้าพี่อยู่ซ้าย
ไม่ต้องกลัวขวาฟิลมันอยู่ซ้าย
ซ้ายเนี่ย
Hello, motherfucker.
เฮ้ยเครื่องบิน
ก็บิดเอ้ย
อื้อหื
โอ้โหหล่อนเครื่องบิน
อ มันรู้ได้อย่างไร
เต็มตี้เลยไมามันได้ยินเสียงมึงยิง เอ เค เมื่อกี้แหละ มันน่าจะมองอยู่
<laughs> รู้แต่เครื่องบินมันหลอกพี่ได้นะเมื่อกี้เนี่ยผมก็นึกว่าคน
อืมแม่งโผล่หัวมานิดนึงกู
บินมาลำเริ่มเลย
กลางร่มเดี๋ยวรู้กัน
ไม่น่า เออ
นาฟรีฟาร์ม
เออว่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟรีฟาร์ม
อ๋อมันลงฝั่งนู้นมันลงฝั่งนู้นฟรีฟรีฟรี
นะ
อืมใช่ เห็นไหมมันกลัวพวกเราไงมันมันเห็นร่มพี่ไงมันเลยกลัวไงมันแบบโอ้เออไอ้
กินไก่
<laughs> ล่มล่มเราเหมือนกันล่มเราเหมือนกัน
นี่โหดอะไรเงี้ย อ๋ออ๋อเหมือนกันนะ
ล่มเราเหมือนกัน
ดมแจกซะด้วยนะ
ใช่โอ้
ลมเน่า
วิ่งอย่างนั้นก็สวยกว่าล่มเดิมนะ
แจก มันเห็นพวกเราแบบใช้ร่มเหมือนกันไงมันเลยกลัวไงลายเมฆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พูดไปงั้น
สุดท้ายเขายิงเราเหมือนเดิม
เรื่อยเปื่อย ใช่
เฮ้ยผมได้น้องรักผมแล้วผมได้บินมาแล้ว
เออ ดีอะวินอะ
พี่โหลดไว
ชอบเหมือนกัน
แล้วก็มันแบบมันนิ่งอะผมว่าแต่ไม่เอาละเอเคดีกว่า
เคย
ไม่เอาเล่นวินละทีละ หลายใจหายกูเลย
เออเจอของรักของชอบ
อุ้ยแต่เอเคมันกระสุนเยอะกว่าเอเคมันกระสุนเยอะกว่าไม่เป็นไรเราเต็มใจ
มันก็จะเป็นธรรมดา เอาเลยอยากเห็นวินนี่อยาก
บางครั้งมันก็ต้องเลือก
อยากเห็นชื่อวินขึ้นขึ้นคิวอะ
อ่าแน่นอนได้
ช่วยทำให้ดูหน่อย อันนี้ทั้งเหลืองทั้งแดงแล้วแหละ
โดนแบนเลยนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เหลืองไม่แดงอันนี้แบนเลย
ไม่เป็นไรไม่เห็นหน้า ไม่เป็นไรไม่เห็นหน้าพี่หน้าพี่เปิดอยู่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะแบบ จากที่มันไม่มีอะไรอะก็พี่ก็ให้มันมีอ่ะ
อืม จากช่องกำลังจะดังแล้วจบเลย
หมดแล้วชีวิตกู
จบเพราะกูนี่แหละ
<laughs>
จบเพราะใครจบเพราะกูเอ้ยมีมีมี
มีอะไรคน
ที่กูที่กูมามามาหน่อยเออมา โอเค
เฮียเฉียวหัว นี่ไงไอสัตว์มาดิ
โอ้นั่นไงกี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดียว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  มีตัวข้ามแพงอีก
มันตายเลยเหรอ
ยังยัง
มามาไม่เพื่อนมันชุบอยู่เพื่อนมันชุบอยู่
น็อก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  ข้างนอกข้างนอกข้างนอก น็อกสอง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 
หมด หมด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 
สุดนั้นที่ผม mark อะคุณ
นี่เอ็ม โอ้
ดูไว้ก่อนเผื่อมีคนเข้ามาฟาร์ม
อืมอืมอืมเออเห็นแล้วเห็นแล้วที่หมวกที่หมวก
ไหน
ที่หลุมไอ้นะพี่เรียกหมวกมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วไอ้ตัวที่เราจะยิงกันอ่ะ
อ๋อ
มันเดินไปแล้วอ่าเดินอยู่
อ่าเห็นละเห็นละเห็นละ
อ่าอ่า เออใจเย็นไว้ก่อน หาที่เล่นดีๆ
อ๋อพี่เรียกหมวกใช่ไหม
โอ้กลางวง
เออเรียกหมวกมันอยู่บนหมวก เรียกง่ายดีไม่ต้องเรียกหลายพยางค์
อ๋อหมวก
อือหือเจ็บสัส
สองตัวสองตัวสองตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหจากไหนวะ จากจากจากไหนวะไหนไหนวะ